เฮ้ยได้
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันดึงเลย
โอ้ย โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ทุกคนเมื่อกี้ระหว่างที่เราขี่รถมาเราเจอปลาตัวใหญ่เลยนะไม่รู้ว่าปลา ปลาช่อนเหรอ ตัวใหญ่มาก
แล้ว
ปลาตัวใหญ่มาก
น้ำน้ำเดือดไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
นั่นอะ
น้ำเดือดน้ำเดือด
อยู่แถวๆตรงเนี้ย
น้ำเดือด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยอยู่แถวตรงเนี้ยฟองปิบอุ้ยฟองปิบ
อุ้ย ฝน เพราะว่าปลาใหญ่เยอะน้ำพุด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 อยู่นะฝน
ใช่ฟองปิบไปเลยอะ
ฮะ
ปลาอะไรอะทำไมฟองปิบไปขนาดนั้นอะ
อยู่อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเมื่อกี้เนี่ยเฉยตรงไหน
เมื่อกี้มันเฉยเนี่ยฝั่งเราอะมันไปตรงนู้นแล้วมั้งหนูเห็นฟองปิบไปทางนู้น
นี่นี่พอเห็นแล้วพอเห็นแล้วเฉยตรงไหน
เนี่ย ไปไปค่อยๆค่อยๆอย่าเสียงดังนะเดี๋ยวมันหนีทุกคน ตัวใหญ่มากหนูไม่เคยเห็นปลาตัวใหญ่แบบนี้มาก่อนมันขึ้นแรงมากอะทุกคน ตรงพอดีป่ะพ่อ
ไม่น่าจะตรงนะ
ไม่น่าตรงเหรอ
น่าจะตรง
ขอให้เข้าเถอะไม่เคยได้ปลาตัวใหญ่เลยอะ
นู่นไงนู่นไงฟองเดือดนู่นไง
เข้าปะ
ไม่รู้ดิเดี๋ยวดูก่อน
โอ้ ขอให้เข้านะ อยากได้อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 ดึงแหไปเลยนู่นฟองขึ้นแล้วฟอง
อุ้ยอุ้ยอะไรอะไร ฮะ ฮะ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เข้าเหรอ
นู่นฟองไปเลย
พ่อ สาวขึ้นได้ไหมอ่ะ
ตะภาพเป้าวิ เฮ้ยเฮ้ยนั่นดึงแหบดึงแหบไปแล้วดึงแหบไปแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนตัวอะไรไม่รู้นะ
อุ้ย อุ้ย
แล้วว่ามันก็สาวนะ
หนูตื่นเต้น
มันดึงแหบไปเลยเมื่อกี้น่ะ
เข้าปะเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ยังอยู่ปะ
โอ้ยนู่นฝนออกไปนู่นแล้วออกไปนู่นแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ย เหรอ
นู่นนู่นออกไปนู่นนะเม็ดปิดนู่นแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ยตะภาพแล้วหัวตะภาพแล้วน้องฝน
ใช่ปะ
หัวตะภาพใช่ใช่ใช่
เออหัวตะภาพไปเลย
เดี๋ยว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 
เร็ว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวขึ้นเอาแหบไหม
พ่อเร็วเร็วโอ้ยเอ้าหายไปแล้วน่ะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
โอ้โหยุ่งแล้วทีนี้
เดี๋ยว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 
อุ้ยน่าว่ายใหญ่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทูเลย
โอ้นู่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นแหไหมขึ้นแหไหม
ปลาตะภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตกไปทางนู้นเลยทางนู้น
คือตัวใหญ่มากพ่อมันไปแล้วมันไปแล้ว
มุดมันมุดไปมุด
มันมุดมันมุดทุกคนมันไปแล้วอ่ะหุ้ยปลาอะไรตัวใหญ่มาก
ตะภาพตะภาพ
หุ้ยแต่มันใหญ่มากเลยนะใช่ตะภาพเหรอ
หัวอย่างเงี้ยตะภาพแน่นอน แปลกว่าทำไมไม่เข้าเผา
อืม ตัวมันน่าจะใหญ่มากกะดูแล้วอ่ะ
ไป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 
อุ้ยตื่นเต้นทุกคน เราจะได้ปลาตัวใหญ่แล้วอ่ะ ไม่เคยได้หว่านได้ปลาตัวใหญ่เลยนะคะ เป็นครั้งแรกที่เพิ่งได้หว่านปลาตัวใหญ่ด้วยค่ะทุกคนไม่เคยหว่านปลาตัวใหญ่ได้เลย ไปเดี๋ยววันนี้เราจะมาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้ปลาตัวใหญ่ไหมเริ่มทุกคน นี่นี่ฟองปิบเลย เอาละทุกคนเอ้า เฮ้ยตรงไหมพ่อ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
นี่อยู่ข้างหน้าน้ำบวนเลยน้ำบวนเลยไม่เข้าเผาโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวดูหัวเบ้อเลย
ได้ไหม ไม่ไม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนเห็นหัวไหม
หัวเบ้อเลย
เกือบเข้าแล้วว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยพอเลยพอแล้วแล้วว้า
อุ้ยนั่นนั่นนั่น เดี๋ยวที่แห่ยังไม่ได้ขึ้นเลย
ว้า อุ้ยมันไปแล้วว่ะ
แห่ยังไม่ได้ขึ้นเลยเดี๋ยวปลาสลิดก็ได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวปลาออกก่อน
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาสลิดปลาอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยว หัวเบ้อเลย
เฮ้ยปลาเลือดเลยอ่ะ
นี่
อุ้ยปลาสลิด
สลิด
อุ้ยแสดงว่าแถวนี้ต้องมีปลาตัวใหญ่
ดูดูไว้ดูไว้มันไปข้างไหน
มันไปไหนแล้วอุ้ยมันไปนู่นแล้วเหรอ
ฮะ
นู่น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 เป็นเม็ดเลยนู่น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 
ไหนไหนไหน ไปนู่นแล้วเม็ดไปนู่นแล้ว
ต้องรีบตามแล้วพ่อไม่ได้เรื่องนะ
ไหนไหนรีบตามหัวเปลือกหมดแล้ว
เปิดหมดแล้วทุกคนวันนี้จะได้ไปหาตามไหม
ไม่เจอเลยทุกคน
หายไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องขึ้น เพราะตัวมันใหญ่มันจะไปเม็ดเป็นฟองเป็นฟองไปเดี๋ยวต้องขึ้น
ใช่ คือมันตัวใหญ่มาก แบบพูดไม่อุ้ยอุ้ยนู่นนู่นพ่อพ่อพ่อ
มันปลาหรือปลาลูก
นู่นปะ
ไม่ใช่อ่ะอันนั้นไม่น่าจะปลา
ปลาหายไปเลยอ่ะ
หายไปไหนเลย
มันต้องแอบอยู่แถวๆเนี้ยทุกคน ทุกคนช่วยดูหน่อยนะ
นี่ไงฟองอยู่นะเนี่ยฟองอยู่นะ
เออเออ
ใช่ฟองอยู่นี่
ใช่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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่นี่นี่ เอา ตรงไหมพ่อ
น่าจะตรงนะ
ตอนนี้มีแต่ลุ้นอย่างเดียวอ่ะทุกคน ชนไหมอ่ะพ่อ
อุ้ย
วิวิวิ
ใช่เปล่า
ใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้หนูขอเน้นที่แหอย่างเดียวแล้วนะ อุ๊ย
โอ้โหติด นี่
โอ้โห
งานเข้าเลยแฮะติด โอ้โห
ดึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย ทุกคนอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอยู่ในแห
อุ้ยอยู่ในแห
แล้วแห่แล้วก็ติดด้วย
อุ้ยเอาไงอ่ะ
ดูนั่น
เฮ้ยทุกคนตัวใหญ่มากดูดิแห่เลย
นั่นนั่น นั่นนั่นนั่น
ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้
เฮ้ย
เฮ้ยได้
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย มันดึงเลย
โอ้ย โอ้โห
วุ้ยวุ้ยวุ้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เข้าเผายัง
ยัง โอ้โห
วุ้ยวุ้ยวุ้ย ตัวอะไรอ่ะ
แห่แล้วก็ติดแห่แล้วก็ติดด้วย
เอาไหมตื้นตื้นไหม อู้จะโดนจะโดนงับไหมน่ะ
อุ้ยไอโฟน
วุ้ยวุ้ยวุ้ย
โฟน
หาง หางตัวอะไร อ้า
เฮ้ยไอโฟนโอ้โห
อ้า พ่อ ยุ่งแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่สภาพแล้วโฟน
พ่อไม่ใช่แต่ภาพแต่เป็นไอเฮแล้ว พ่อ
โอ้โห งานเข้า งานเข้าแล้ว
พ่อ
เอ้ย เฮ้ยเอาไงอ่ะ แผลติดด้วย
อุ๊ย
เอาแล้ว
อ๋อ
งานนี้กินกัน
ไม่คือหนูจะบอกว่ามันได้ มันจะไม่งับมือเราใช่
ไปแล้วด้วย ไปแล้วด้วย นู่นไปนู่นแล้ว
ไม่ปีบไปเลยอะทุกคน มันไปอยู่นู่น
นู่นไปนู่นแล้วนู่น ฮะ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
กูไม่อยู่แล้ว
ไปนู่นแล้ว
โอ้โห
ร้อยเมตรชายนะครับตอนนี้
วิ่งไม่หยุดร้อยเมตร
หลงนู่นเลย
ระวังด้วยระวัง
ไปที่
โอ้โห หมดไหมเหตุเราเนี่ยขาดหมดเลย
เรียบร้อย
ฮะ ขาดหมดแล้วมั้ง
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่บ้านตานะคะไปกันเลย let's go.